โอ้มื้อนี้ก็ยากเบิดมื้อเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม มาสามมื้อแล้วพอนะ
อืม ยากแต่เช้าเท่าค่ำไว้แล้วก็ได้อาจารย์กำลังเฮ็ดหยังนี่อาจารย์นี่
รักษาเพิ่นครับผม
รักษา
รักษารักษาเขาเจ้า
รักษานี่คือตอนตอนนี้อาจารย์กำลังพิธีกรรมเขาเจ้าเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
เอ่อ
เคลียร์เสียนบ่เคลียร์หยังสิบ่
บ่อนเฮ็ดเขียนอักขระ
โอ
เขียน้อักขระลางคนก็สิว่าคือยังเคลียร์เส้นที่แดงมันเป็นอักขระ
บ่ อืม
แต่ว่าเฮาก็ขอดหัวตามที่ว่าเฮาเรียนมาจังซี่นะ
โอ้ครับผม
อ่าตัวใดตัวใดขอดหัวเขาใดขอดหัวเขาใดจังซี่นะประมาณนั้น
คือรักษาด้วยอักขระ
ครับผม
อืมเจ้าว่าผมว่าอาจารย์เฮ็ดอหยังคือ นั่นแต่แต่นี้คือเคลียร์โดนแต่เนาะ
อ๋อ
แต่ว่าที่จริงกับประเด็นมันบ่สำคัญอยู่หม่องหันสำคัญว่าอาจารย์สิได้เลขตัวใดนะงวดนี้
จังซั่นเลยเนาะ
<laughs> บ่ว่าผม
โอ้
ว่าสิมาตามเลขแปดอรหันต์อาจารย์นั่นล่ะ เอฟ ซี โทรมาหลายมาตาม
อืมครับผม เดี๋ยวแปดอรหันต์นี่ก็ที่ส่งให้ที่หลังแล้วเนาะมันยังบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
โอ้อาจารย์บ่ได้เฮ็ดเลยค่ายาก
ครับค่ายากอยู่
เสาร์อาทิตย์ก็ยังมาอยู่บ่ เอฟ ซี ก็ได้
มาเสาร์อาทิตย์ก็มา
โอ้ยเนาะ
เขาเจ้าก็มาอยู่ได้เฮ็ดให้ยามมื้อแลงเลิกโรงเรียนมาก็ได้เฮ็ดให้เพิ่นจังซี่นะ
ครับผมอืม ที่จริงแล้วนี่เสาร์อาทิตย์นี่อาจารย์หยุดเนาะ
ครับผมหยุดกับวันพระจังซี่
ผม หยุดเสาร์อาทิตย์กับวันพระเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิเดินทางมากก็
จ้า
อ่าให้อาจารย์มีเวลาได้ไปโรงเรียนเนี่ย อ่าซั่นแล้วล่ะ อันนี้ก็บ่แม่นว่านั่นดอกบางที่ การรักษานี่เนาะมื้อนึงบ่ได้ลุกผู้นี้อาจารย์บ่ได้ลุกออกจากหม่องเลยนี่ ครับผมผู้สวดก็นั่งสวดอยู่แต่เช้าเท่าค่ำจนนาซิวเบิดผมเหลียวเบิ่งหน้าพระแต่ละรูป <laughs> ผู้รักษาอาจารย์ก็บ่ได้ลุกออกจากหม่องคือกันเคลียร์อยู่จังซี่แล้วนี่
ครับ
อืม
เคลียร์อยู่จั่งซี้แล้วอืมก็เขียนอักขระใส่ให้เพิ่นอยู่จั่งซี้แล้ว
ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องที่เดินทางมาเด้อบัดนี้ก็ขอบอกอ่า ไปตาม YouTube นี่ละ อ่าบอกว่า เสาร์อาทิตย์นะครับการที่เดินทางมากก็ให้ระงับไว้สักก่อน อืมเพราะว่าเพิ่นอ่าติดภารกิจหลายอย่างหลายแนว อ่ากับวันพระ เพิ่นก็หยุดคือกันเบิ่งว่าเฮาเดินทางมามันตรงกันกับวันพระบ่ ตรงกันกับวันเสาร์วันอาทิตย์บ่นะครับกันตรงกะระงับไว้สักก่อน วันจันทร์ทำมาโฮมกันเที่ยเดียวบาด คือมื้อนี้ล่ะยังบ่ได้เศร้าอยู่เดี๋ยวนี้ให้ว่ารอคิวอยู่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังนี่เกียบมันพอลอย <laughs> ผู้รักษาก็ได้อาจารย์ กะว่าบ่เป็นหยังกันเป็นวันธรรมดานะจังไดก็สู้ได้เต็มที่กะว่าสิเลิกลากันอยู่ประมาณตีห้ามื้อนี้ ผู้เหยียบก็เหยียบอยู่ทั้งนอกอืมเพิ่นเหยียบไฟเพิ่นก็เหยียบหลังจากที่เหยียบไฟแล้วเพิ่นก็ขยับ เข้ามามาเคลียร์ มาลงอักขระมาเคลียร์อ่าตามศาสตร์เพิ่นนั่นล่ะไปแต่ว่ากระทรวงเศร้าไปหลาย อืมเมื่อนี้ก็มาโอ้รักษาหลายท่านอยู่ตัวเขามาเมื่อนี้ก็ได้ผู้ย่านค่ำย่านมืดก็กลับก่อนก็หลายบ่ท่าน อืมผู้มานอนวัดนี่ก็หลายเมื่อนี้ก็ได้รู้สึกว่าอาจารย์สิมีหมู่หลายแล้วล่ะเมื่อนี้
มื้อแลงสวดมนต์บ่ฮะเนาะ ไหวอยู่บ่ฮึเมื่อยขับรถมาไกลบ่
ครับผม ครับผมสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเนาะ
อ๋อ แม่น
ที่ต่างได้บำบัดจิตเจ้าของน้ำ รักษาโรคไปในตัวดีอยู่ดอก ผมก็
เป็นจั่งใดไข้บ่เศร้าเจ็บบ่
แนะนำได้อยู่แต่ว่าผมเฮ็ดนำบ่ได้
เศร้าแล้วบ่ เศร้าอีหลีบ่
ครับ
เศร้าแล้วบ่ เศร้าเจ็บแล้ว
ครับ
เศร้าสิเศร้าเฮ็ดดิ
เนี่ย เนี่ย
อืม
เศร้าอีหลีบ่พ่อเดี๋ยวนี้
อืม
มันมโหสถบ่เดี๋ยวนี้มาคักแน่แท้
เศร้าเจ็บเลยครับ
มันมาปวดบ่
ครับ
มันมาปวดนี่เขาเขาขยับได้บ่พ่อ
เมื่อกี้นี้ปวด บ่ได้เลย
บ่
ปวด
หลังจากอาจารย์เคลียร์ให้
ครับ
เศร้าบ่เนี่ยที่
ครับ
เอาผมมานั่งเบิ่งอยู่นี่พ่อเคลียร์ยังบ่พอสิบนาทีเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
เศร้าแล้วเนาะ
มันมันไม่ปวด
เศร้าปวดบ่พ่อ
ครับ
มู้ยข่อยก็ย่อมเหมือนกันนะเอาค่าส่งแน่จักหน่อยนะพ่อ
ฮะ
เอาค่าส่งแน่จักหน่อยนะสนอกบอกพ่อเออ
ค่าส่งบ่ลืมค่าส่งโอ้ยหลาย
ครับผมเพราะว่าทายไปทั้งปีนะ
ครับ
โอ้เศร้าอีหลีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ บ่แม่นว่าดีบ่ดีจังไดอันนี้สิแม่นบุญสัมพันธ์กันหรือจังไดก็บ่จักดอกพ่อมันก็เลยเศร้า
ครับ
อืม
มันก็ปวดเลย
เศร้าปวดเลยเคลียร์แล้วเศร้าปวด
ครับ ครับ
บ้า เนาะพอก็เบิดแนวที่เว้าคือกันจักสิเว้าว่าจังไดดีบ่ดีก็ฟังจากปากผู้รักษาเลยต่อไป
ครับ
เนาะ อืม
แต่ว่าอย่าไปกินของดิบเด้อ
ครับ
เศร้ากินนี่
ครับ
อืม
ของดิบกับของงานศพจังซี้ คันเว้นไว้จักกันเดือนหนึ่งก็ได้คันบ่เป็นหลายก็คือจั่งซี้ก็เว้นไว้ได้บ่กินยิ่งดี
อืม โอ้มีแนวคาร่ำพร้อมบ่อาจารย์
ครับผมเพราะว่าคันเฮาไปกินมันสิดีดขึ้นมาตับคือเก่า
โอ้โดนไปไหนอาจารย์ค่อยได้กินของดิบได้
ก็ประมาณสิบห้ามื้อหรือเดือนหนึ่งเป็นไปได้บ่กินยิ่งดีครับ
โอ้บ่ให้กินของดิบพ่อตำบักหุ่งนี่ก็ต้องไปคั่วกันนะพ่อเด้อ
<laughs> บ่ล่ะอันของดิบแบบของมีเลือดมีหยังสินะ
บ่ โอ้ โอ้ยเนาะวันนั้นบ่ให้กินของดิบ
ยำจนเอาตะมงไปมก
อืม เออ น้ำนี่ก็ต้องได้ไปต้มสักพักค่อยมากินมันเห็นสุกสุแนวโลดไปแต่ว่าที่จริงถึก อ่าสุขอนามัยได้แม่ต้มนะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นสุกดี คาถาจักเบิดก่อนให้อาจารย์จมคาถาจักหน่อยก่อนครับ อ่าบัดนี้แอดสิถามเรียงเลขบัดนี้ อันนี้ฟังจากคำเว้าคำจานะครับอันนี้ผู้ รักษาจริงนะครับผู้เห็นจริงผู้รักษาจริงมารักษาอยู่นี่จริงบ่แม่นว่าแอดจีดมา อ่าสร้างฉากขึ้นมาเว้าเอาบ่แม่นจังซั่นครับผมผู้ใดมารักษาแล้วเพิ่นเป็นอาการใดมา อืมมารักษาแล้วเพิ่นส่วงซ้ำใดเพิ่นมีอาการดีขึ้นซ้ำใดเฮาก็ติดตามให้ตลอด นะครับมานำเสนอพ่อพี่น้องตลอด อืม อันตรงนี้ผู้ที่เดินทางมาก็เดินทางมาได้ตลอดนะครับผมเดินทางมาแต่ว่าก็ยกเว้นวันเสาร์วันอาทิตย์อาจารย์ไม่รักษากับวันพระ อาจารย์ว่ารักษาวันพระรักษาไปแล้วมันก็บ่ดีเพิ่นวางซั่นต้องรักษาวันธรรมดาหรืออาจารย์เมียก็บ่จักคือกัน
แต่ว่าก็ให้พักนำก็ดีเด้เนาะ
<laughs> เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อันนี้อาจารย์เพิ่นก็อยากพักผ่อนนะครับอาทิตย์นึงเต็มๆเหยียดๆนี่นะครับบ่มีมือพักผ่อนเลยคันมื้อใดเพิ่นได้นั่งทำการรักษาแล้วนี่วางตรงเลยบ่ได้ลุกไปไส แต่เบิดมือเท่ากันบ่ลุกอีหลีนี่
เดี๋ยวเศร้าแล้วเนาะขานี้เนาะเอาขานี้มา
ครับผม
อืมขานี้เก็บบ่
อืม
ปวดหน่อยๆ
เป็นทั้งสองขาได้บ่พ่อ
เอาวางลงวางลง
อืมเป็นทั้งสองขา คันพ่อเป็นทั้งสองขาอีหลีเลขไปเอามาได้ตัวใดก็ครับอาจารย์ครับ
อันเลขที่ว่าแปลมาอัน แปลมานี่ที่แรกเพิ่นก็ให้ เพิ่นให้มันเป็นจั่งซี้ เพิ่นให้นี่แปด เก้าแปด
แปดเก้าแปด
เท่านั้นแหละครับแล้วก็ก็เลยคิดว่าบ้าเลขมันแปดเก้าแปดก็เลยขอแปดตัวนี้ขอเป็นสามซะ
โอ้แปดกับสามมันมันเป็นตัวเดียวกันมันเคยเป็น
แมนมันเคยเป็นก็เลยว่าขอเป็นสามเก้าแปดซะ
ขอเป็นสามเก้าแปด
อืม
แล้วตกลงอาจารย์จะเอาตัวใดเอาทั้งสองตัวป่ะครับ
อันนี้เว้าสู่ฟังครับว่าคันแม่นมากกับสามเก้าแปดพุ่นล่ะ
บ่
เท่านี้แหละครับห้อยแค่นี้แหละครับ
อืม สามเก้าแปดแล้วก็แปดเก้าแปด เนาะอาจารย์เนาะ
ที่เปียวมานี่ได้แปดเก้าแปด
ครับผม
ให้เท่านี้
ที่ไปเอามาตัวตรงคือแปดเก้าแปดอาจารย์บอกว่าให้กันไว้สามเก้าแปดไว้แน่
อืมสามเก้าแปดที่สี่นี่ครับ
เออ อย่าลืมสามหกประตูเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เพราะว่า
อืม
ล่างเด้
<laughs> แต่ว่าเป็นบนเป็นล่างอันนี้ก็แล้วแต่สิพินิจพิจารณาเอา ทั้งช่องก็นำเสนอให้เปลี่ยนแนวทางครับพ่อพี่น้อง อ่า ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ้งขันชอบไปจัดขัดกับพานเด้อแอดก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆดอกครับผมแต่ว่าแอดก็สิดึกอยู่คือกันอยู่เดียวเบิ่งก็ได้
นี่แหละงวดงวดก้อนนี่เพิ่นก็ให้คันแม่นเว้ามันก็มันก็ เป็นน้ำเจ้าของหั่นล่ะงวดก่อนเพิ่นก็ให้มาตรงอยู่ผู้ผู้ยิ่งเพิ่นก็บอกว่าเออ สี่เจ็ดเด้อเจ้าของว่าโอ้ยสี่เจ็ดจังได๋ห้าเจ็ดคักๆเนาะว่าซั่น
โอ้หมายหมายถึงเนี่ยในนิมีนี่เถียงกันกับเพิ่นอยู่
แม่น
เพิ่นให้มาที่กิ่งน่ะสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อาจารย์ไม่ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แม่นอีหลีอาจารย์ให้เลขห้าเจ็ดให้ฟันห้าเจ็ดที่งวดก่อน
แม่นแม่นคือจังงวดนี้เพิ่นก็ให้แปด เก้าแปดนี่เขาก็ว่าสามเก้าแปดเฮามักจังซี่
อืม โอ้
มันเป็นจังซี่นะ
ยอาจารย์ผ้าโมหนีตัวนี้
มันเป็นจังซี่ความหมาย
พระเจ้าให้เทียกอยู่อาจารย์ผ้านี่เอาก็บ่เปลี่ยนหยังเนาะอันนี้ก็
เจ็บบ่ เจ็บอยู่บ่
ก็
เข้าแล้วบ่
ขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ตัวผ้าไปใส่ก็จะได้ไปตัวเนาะ
เดี๋ยวเอาจังน้อยกัน
อืม
เมื่อเราบ่จากเมื่อเราบ่
ครับผมพ่ออายุไกลไปไหนผู้มารักษากันเลยเนาะ
อยู่ทั้งเฝ้าไร่อำเภอเฝ้าไร่พุ่นละ
นี่มองได้เจ็บอีกบ่
ครับผม
ตามตัวก็งุมลงเข้าเศร้าแล้วมันบ่ อันนี้ก็เศร้าแล้ว อีดี
เจ้า
ทำตัว
ส่วน
เอาหันงมหลังงมมาเนี่ย
อืมเอาเอาง่วมหลัง
เตะกล้องมันนะเออเตะกล้องมันนะ
ครับผม
เออ
ตะกี้ผมก็บ่เปลี่ยนหยังดอกเริ่มมานี่ดูๆเห็นอาจารย์เหยียบดูๆเคลียร์ดูๆผมเริ่มเปลี่ยนแล้วปวดน้ำงอนน้ำเงียนไปแล้วทั่วที่
อันนี้บ่ มองนี้บ่ มองนี้บ่
ตั้งแต่ตรงนี้ลงไปยัน
ครับผมเอา
เนี่ย
นี่ครับเบื้องการรักษาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็สิคอยถามอาจารย์ไปนำ เอ่อทั้งอาจารย์ท่องคาถาทั้งผมรักษาไอ้ทั้งอาจารย์รักษาทั้งท่องคาถาไปนำทั้งผมถาม อืม เคลียร์ไปเคลียร์มาอาจารย์จะหลงว่าแปดอรหันต์เด้ออาจารย์เอ้ย <laughs> เอาเว้านัวหัวมวนนะครับอันจริงคำใดที่เว้าผิดพลาดนะก็ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องเด้ออันนี้เว้าหยอกอาจารย์นี่ซื่อดอก อืม เว้าหยอกอาจารย์เว้า ว่าเพื่อนตะกรุดเด้ออาจารย์ได้เขียนไว้ให้บ่ครับผม
เขียนว่าเหลืออยู่หั่น
บ่พอส่งนี่เดี๋ยวนี้ตะกรุดเนี่ยเขาเจ้าสั่งมาหลายบ่พอส่ง
ครับ มื้อนี้โยมมาเขาจะว่าขอก็เลยตัดให้ประมาณสิบกว่าพุ่นล่ะ
เดี๋ยวนี้เหลือหลายปานใดบัดนี้อาจารย์
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ประมาณสี่ เท่าใดบ่ประมาณเท่าใดก็สิบ่ประมาณสิบกว่าๆอยู่หว่า
บ่ พอได้เอาไปส่งให้ เอฟ ซี ก่อนเนี่ยผู้ทากระทาดิเดี๋ยวนี้อาจารย์ นวดกับเมียฝรั่งสั่งอย่างดูเดียวเดี๋ยวนี้สั่งแต่นวดเมียฝรั่งก็ได้ เออ ให้ว่าแพ็กน้ำบ่ทันนวดเดี๋ยวนี้
อืม
อืม ให้ว่าผู้ใดเอาไปใช้เพิ่นว่ายิ้มแห้งก็บ่ได้ยิ้มใส่ฝรั่ง มาเป็นปุ่มเป็นงนฝรั่งก็ได้โอ้ยผมก็เงือดไหลมาดีคักแน่แต่ดีก็ได้เนาะ
มันเป็นจังซี่มันสิบ่บาปผู้เฮ็ด
ก็จังว่าตัวผมว่าอยู่นี่พ่อ
ได้ยิ้มได้ไป
อืม
สะมาเบิดบัดนี้
ยิ้มแห้งก็บ่ได้ยามยิ้มได้เอามือปิดปากไว้จังซี่พ่อยิ้ม โอดพ่อดีเด่น
อ่าพากันเข้ามาก็ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันมันแล้ว
ครับเออจังไดก็อาศัยศรัทธาพ่อพี่น้องนี่ล่ะมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะ
มันนั่ง ไล่ใจกูมือมือละ สามสี่ พันนี่เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวนี้มันกำลังเฮ็ด
ครับผมกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะเอา
กำลังสั่ง
จังไดก็งวดที่มานี่ล่ะแปดอีหยังก็อาจารย์
แปดเก้าแปดแต่ว่า
แปดเก้าแปด
แต่ว่าข้าน้อยก็มักสามเก้าแปดเนาะ
อ่า อ่าเอามาแปดเก้าแปดกับสามเก้าแปดสองตัวนี้ศาลาเฮาสิแล้วอยู่ดอกอืมหลังจากที่โกนจุกพวงยิงเป้งอยู่นี่ก็สิมีกระจกอยู่ตัวเนาะ
แต่ว่าศีลมันหันแปดมาก
เฮ็ดมาแปดปีแล้วนี่ได้ซ้ำนี่นี่โอ้ถือว่าบ่ปานใดดิอาจารย์
ครับ
มันก็ตามเงินตามทองตามจตุปัจจัยเนาะแต่ผมนับเบิ่งบานหน้าต่างแล้วท่อกันกับปีปีละบาน เฮ็ดมานั่นผมนับเบิ่งแล้ว แต่เล็บตวนซาดแต่นี่อาจารย์ก็ได้เอ้า
ที่แล้วปีนี้ละ
ครับผม
ปีนี้ละ
เอาที่ละบัดนี้ก็เมื่อนี้ก็สิ ขออนุญาตบูชา นวดกับตะกรุดอาจารย์ไปก่อนได้เท่าใดก็สิเอาตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่าอย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นให้ อ่าสามเก้าแปดกับแปดเก้าแปดเด้อพ่อพี่น้องเด้อลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่ง ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมถือผิดอย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเลยเด้อ อืมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนอาจารย์เท่านี้เด้อครับขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อครับอาจารย์ครับผม
สาธุสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยเด้อ